สวัสดีครับพี่แจ็คครับ
ครับผม สวัสดีครับ
โอ้โห ตอนนี้แฮชแท็กในโลกออนไลน์ในเพจต่างๆ เพื่อนโปรโมเตอร์มาแล้ว
ครับผม
สะท้านฟ้าเสริมพรวิวัฒน์
ครับ
เป็นไงบ้างครับ ไฟต์ที่สามในสายของเพชรยินดี
ก็ร่างกายเริ่มดีขึ้นครับผม
ครับ
หลังจากที่ได้หายใจสองไฟต์แล้ว
อ่า
ครับผม
ชนะพร้อมรบไปสองไฟต์อัดฉีดสองไฟต์รวมกันเท่าไหร่
ครับผม เกือบสองแสนได้ครับ
โอ้โห สุดยอดเลย ในวัยสามสิบห้านะพี่นะ
ครับผม
ได้อัดฉีดเกือบสองแสนเลย แล้วไฟต์นี้ไฟต์สามเตรียมตัวมากี่วันนะครับ ซ้อมกี่วัน
ไฟต์นี้เร่งสองอาทิตย์ครับ
ครับ
ครับผม
สองอาทิตย์สุดท้ายที่เร่งหนักๆนะแต่ก็คือมีการเตรียมตัวมีวอร์มร่างกายมาก่อนหน้านั้นแล้ว
ใช่ ครับผม ใช่ครับ
ก็ถือว่าตามตารางไหม
ตามตารางครับผม
ครับ
แต่ไม่ตามใจตัวเองครับ
เออเหรอทำไม เพราะว่าตามใจตัวเองอาจจะซ้อมแบบ
ไม่ถึงครับครับผมอาจจะใช่ครับ
เออก็ต้องตามตารางเป๊ะเลย
ต้องตามเทรนเนอร์ใหญ่ครับ
ครับ
ครับผม
ซ้อมอยู่ที่เกียรติชูไทย
อ่าใช่ครับ
อยู่ที่อุบลใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วอีกเกียรติชูไทยตอนนี้นี่เป็นไงคู่ซ้อม
คู่ซ้อมมีอ่าหนึ่งวิชิตแสนพลวันเฮงครับผม แล้วก็น้องๆในค่ายช่วยปั้มครับ
อ่า เอ่อเล่นตัวใหญ่เลยนะ
ครับผม
นะครับ ร่างกายก็สมบูรณ์ทุกอย่างแล้ววันนี้ยังไม่มาชั่งเลยอะ
ครับผม วันนี้มาเกินอยู่ปอนด์หนึ่งครับวิ่งรถก่อนครับผม
ประมาณปอนด์หนึ่ง อ๋อก็กะได้อยู่แล้วประมาณปอนด์หนึ่งลดประมาณกี่นาทีเรารู้ตัวอยู่แล้วเนอะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
เหงื่อยังออกเลยนะตอนนี้
ครับผม
น้ำหนักนี้โอเคไหมร้อยยี่สิบสองเป็นน้ำหนักดีไหม
โอเคครับครับผม
ของสถานฟ้า ดีที่สุดไหม
น่าจะดีครับ ครับผมกำลังดีครับ
แล้วไฟท์ที่ชนะพร้อมล้มหนักเท่าไหร่ครับ
เอ่อ ไฟต์แรกต่อยร้อยยี่สามไฟต์สองต่อยร้อยยี่ห้าครับ
อ๋อแต่ร้อยยี่สิบสองนี่ก็โอเค
ครับผม
เต็มเวท
ใช่ครับ ครับผม
คือไม่ได้ปล่อยจนเกินไปนะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เพชรวันชัยเป็นไงบ้าง
วันนี้มวยน้อง
จุกจิกไหม
จุกจิกครับ เหมือนเมสซี่ครับ
อ่าแต่งกองปราบอะนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยึกยักยึกยักดักทีบ
จุกจิก
ดักเตะ
ใช่ครับ
มีศอก
ครับผม
เราก็ต้อง
แก้มาแล้วครับ
อ่ามีอยู่ในใจแล้ว
ครับผม ใช่ครับ
วันนี้บอกขั้นต้นได้ไหมว่าจะชกในเกม fighter หรือว่าบ็อกเซอร์ หรือหรือจะตั้งรับ
เอ่อ ไม่ตั้งรับครับ
ไม่ตั้งรับ
ครับผม ถ้าตั้งรับนี่เสร็จแน่นอนครับ
อ่า
ครับผมต้องติดตัวครับผมบูบู
บูแน่
ออกเรื่อยๆครับ ออกเน้นๆ
แต่ในใจรู้อยู่แล้วว่าจะจะจะใช้ลูกไหน
ครับผม ครับผม
โอเค น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้พี่แจ็คเท่าไหร่
ปล่อยหกสิบครับ
อ๋อ เท่ากับน้องเขาเลยน้องเขาประมาณหกสิบ
ใช่ครับ ครับผม
ปีนี้สามสิบห้านะพี่นะ
ครับผม
จากจังหวัด
อ่าศรีสะเกษครับ
ครับพี่แจ็คฝาก FC ทั่วประเทศหน่อยครับ
ครับผมก็ไฟต์นี้ฝากเชียร์ด้วยครับ ผมจะทำให้เต็มที่ครับ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะผมให้ต่อยมันครับผม
ครับ
ครับผมอย่างที่รอคอยครับผมครับผม
โอเค
ขอบคุณครับ
อ่า นี่พี่แจ็คสถานฟ้าเสริมพรวิวัฒน์ครับ น้องชายรถเท่าไหร่เพชรวันชัย วันนี้
ปอนด์จุดเก้าครับ
ปอนจุดเก้า เราก็ซ้อมอยู่เดชรัตน์เนาะไฟต์นี้ซ้อมกี่วันเนี่ยเดชรัตน์
เป็นเดือนครับ
เป็นเดือนเลย ผลงานล่าสุดเราต่อยไปที่พิษณุโลกปะนั่นแพ้ใคร
พีรพันธ์
พิรพัฒน์วันนั้นฝนตกด้วยนะ เวทงเวทีก็ลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเลย วันนั้นต่อยเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยยี่สิบเอ็ด
อ๋อ วันนั้นร้อยยิบเอ็ดนะครับ ส่วนวันนี้นี่เจอกับสะท้านฟ้านี่ต่อยร้อยยิบสองนะครับ ลดปอนจุดเก้านะครับ วันนี้เพชรวันชัย ว.สังข์ประไพดูเนื้อตัวเห็นชัดๆเลยนะครับ ไม่เคยเจอกันนะครับ ไม่เคยเจอ มาร้อยยี่สามจุดเก้านะครับ ลดปอนจุดเก้าครับ ซ้อมอยู่กับพวกอ่าเสาเอกเสาโทครับ ชุดเดียวกัน ตอนนี้กำลังใส่ชุดไปลดน้ำหนักนะครับ น้องชายตอนนี้ไปปล่อยเท่าไหร่น้ำหนักไปปล่อยประมาณสัก
หกสิบ
หกถ้วนหกสิบถ้วนเลยเหรอร้อยยี่สิบทำได้ไหมน้ำหนัก หรือไม่ได้แล้ว หรือเหนื่อย เหนื่อยแล้วนะถ้าร้อยยี่สิบรูปร่างดีเลยนะครับ
ไอ้เสื้อนี้ไม่มีอะเสื้อไอ้ไม่ใช่แบบเนี้ยเสื้อผ้าฝ้ายเนี่ยทีหลังไปเจอสามตัวร้อยตัวยี่สิบบาทซื้อมาไว้ลดน้ำหนักเสื้อตรงนั้นมันซัก.